เห็นไหมผิวก็จะเหมือนบ้านกลางเหมือนบางกระทิง ใช่นางพญาพิโลกครับอันนี้พิมพ์สังกติอันนี้เป็นพิมพ์หายาก นะอ้าว อย่าคิดว่าพระเบญจภาคีพระแพงๆเราจะไม่มีโอกาสเจอ นะจงเก็บความรู้ไว้เวลาเจอจะได้ครอบครองได้ นะขอบคุณพี่สามารถชัยชนะด้วย พระแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะมีใครเอามา ประมูลกัน นะเขียนราคาใส่มือปวดใจ ส่องอีกที นะบางท่านไม่ได้มี ทุนทรัพย์เตรียมพร้อมที่จะ ได้เช่า แต่เขามีความสุขที่ได้เห็นเชื่อผมเถอะ ตัดข้าง เข้าใจง่าย แม่ แม่ อ้าว ใช่ครับมีความสุขได้เห็นพระแบบนี้หายาก
ตอนมีเงินไม่มีโอกาสได้เจอ ต้องคืนนี้เท่านั้นครับพระยอดนิยม
ครับอันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์สังคติ นะก็ปกติอ่ะ จะล้นๆแล้วก็มี มือพิมพ์สังคติก็คือจะติดจะมีสังคติติดตรงนี้ นี่เรียกสังคติ องค์นี้ ผมเอาว่าองค์เนี้ย หน้าใหม่วงการแล้วฟอร์มประกวด ตัดข้าง แบบนี้ ตัดข้างแบบนี้คือการตัดโบราณของพระนางพญา วันนี้ต้องลงสนามนะ ผมหาเพื่อนคุยองค์นี้กับผมแบบผู้มีความรู้จริงๆ ก็จะสมศักดิ์ศรี เนี่ยพอได้ส่อง ใกล้ๆ พระยิ่งแพงยิ่งดูง่าย ผมบอกให้เพราะพระแพงส่วนมากเป็นพระเก่า แล้วพระ700 ปีกับไอ้ที่ทำเก๊มา50 ปีมันไม่มีทางเด็ก18ไม่มีทางเท่าคน80องค์นี้สมบูรณ์นะสิครับ
ไม่รู้จะหาจากไหนจะมีโอกาสได้จับไหม มาให้ยากแล้วจากไปวันนี้วันดีต้องลงสนามกี่โมง
บางคนน่ะกลัว กลัวทำไมครับ
ผมชอบใบหู
ผมมันเป็นคนเล่นพระผมนะพระยิ่งแพงเนี่ย ยิ่งดูง่าย
ใบหูของเบ๊
แค่หาไม่เจอขอให้เจอเถอะ วิธีการดูแท้เก๊จ่ายตังค์นี้ไม่เกิน5นะวินาที
ใบหูเขาเป็นคล้ายตัววีเลยคมกริบเลยอะผมหูขวานะ
นะ ชีวิตหนึ่งใครก็อยากจะได้ครอบครอง พระเบญจภาคี
องค์นี้เนื้อเหมือนข้างบ้านก้างนะเป็นชั้นๆนี้ของเก๊ทำไม่ได้นะเป็นชั้นๆ
อ่ะ คือเนื้อความเก่าแบบนี้เก๋ทำไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าทำได้บ้านกลางก็ต้องเลิกเล่น
ใช่ ตั้งเป็นชั้นๆนี้ครับ
แหม่ส่องไม่เบื่อ
แท้นะแท้ไงก็แท้เขาบอกเลย
โอ้นะเก๋เพิ่มไม่50,000ดินพระยิ่งแพงยิ่งดูง่ายขอให้ได้เจอเถอะ เพราะว่าแพงสมบัติมันค้าเก่าแต่องค์เนี้ย ที่อยู่หน้าจอนานๆคือสวย นะครับ อ้าว2 นาที ปากกามาวันนี้มือยังสะอาดอยู่เลย นี่สังกติ นะเมื่อวานผมเอาน้ำยาเลี่ยมพลาสติกไล่ความชื้นออก โหแล้วดูผิวเดิม ส่องให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวผมให้ใส่ราคาดีไหม วิธีการดูแท้ของพระ กรุเนื้อดินดูให้เก่า เนื้อดินสมัยใหม่ก็เท่านี้โอมีบ้านกลางเหลือไหม
มี
เนื้อดินสมัยใหม่ ก็เท่านี้ เนื้อดินสมัยใหม่ ใช่ไหมเราไล่ยุคกันมา เก๋ากึก ไปอีกหน่อยก็เท่านี้ แต่เนื้อก็ยังไม่ได้เป็นชั้น แบบแห้งไปทีละชั้นน่ะ เหมือนกับพระกรุ นี่ก็ยังไม่ได้แห้งหลุดล่อนเป็นชั้น อย่างนี้ดินใหม่เลย25 ศตวรรษเอ่ย พอสำเนียงเอ่ยพอขอมเอ่ยนี่เห็นไหม และไอ้ของเก๊เนี่ย มันยังไม่เก่าเท่าแท้ยุค2500แบบนี้เลย คราวนี้ พอเราไปดูองค์นี้ เราก็ต้องมีพระ บันกลางแท้ๆเราไว้เทียบ ว่าดินเนี่ย500-600 ปีเนี่ยมันลักษณะยังไง อย่าไปกลัวพระแพงพระยิ่งแพงยิ่งเข้าใจง่ายคุณเชื่อผม อย่าไปตกใจราคา เอาหลักเกณฑ์หลักการเนี่ยภาพจำจากไลฟ์ผมเนี่ยไปใช้ โอ้พระแพงนี่ซื้อง่ายดู3 วิ 5 วิรู้แล้วว่าแท้ เห็นไหม เหมือนกันเลยไหม อ้าวคอมเมนต์หน่อย เห็นไหม ไอ้อย่างนี้ เข้ามาได้ไหม นี่แหละ ผมบอกเลยดูความเก่าให้เป็น หลัง ดูความเก่าให้เป็น
เป๊ะ
ผมอะ ต้องการคอมเมนต์ว่า ถ้าคุณมีโอกาสเจอซุ้มกอแท้ๆ ผงสุพรรณแท้ๆนางพญาแท้ๆ คุณคิดว่าคุณจะดูเป็นไหม ทั้งที่ มันดูง่ายที่สุด ดูง่ายกว่าพระใหม่เพราะพระเก่านะ ความเก่ามันทิ้งช่วงกับพระเก๊หลายร้อยปี แล้วก็ไปรับปากว่าจะลงให้เขาเป็นรายการสุดท้ายด้วย อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว2 นาทีต่อจากนี้ นี่ถ้าพร้อมแล้ว2 นาทีต่อจากนี้ เพราะถ้าไม่มีองค์นี้ลงในค่ำคืนนี้ ผมคิดว่าไลฟ์วันนี้คงจะจืดชืด เป็นแน่แท้ สวยไหม สมบูรณ์ไหม
องค์นี้สมบูรณ์มากนะไม่ได้ใช้เลย
รายการนี้ตื่นเต้นพอไหม
ขึ้นตรงความเก่าสวยงามมาก 45,000 บาทครับตอนนี้ครับ
เวลาเดินกับรายการนี้ นะ
แต่จริงๆนะสาวสิทธิ์นางพญาที่มีหน้าตานี้หายากนะ
โอ้ ต้องบอกว่าอันนี้คือพระเบญจภาคีของ วงการของประเทศไทย
เป็นที่ไปหูตรงชัดตามตำรา
เอาว่าคุณจะหาเจอพระสมเด็จนางพญาแล้วฟอร์มสวยเทพแบบนี้ ยาก
120,000 บาทครับ
นะแล้วประเด็นคือพระนางพญาเนี่ย นะอยู่ที่ พระแบบนี้ทำไมเซียนมาถึงรวยเพราะสามารถซื้อถูกได้
150,000 บาทครับ
เพราะสามารถซื้อถูกได้ เพราะคนจะรู้อะหรือดูเป็นอะหรือมั่นใจว่าเนี่ยคือพระนางพญาเบญจภาคีแท้นะเขาไม่มั่นใจ ผมทำให้เพื่อนๆที่ดูไลฟ์วันนี้มั่นใจว่าพระจำไว้เลย ยิ่งแพงยิ่งดูง่าย ต้องบอกว่าอันนี้รับประกันให้ตลอดชีวิต นะ
160,000 บาทครับ 160,000 บาทครับตอนนี้
นี่คือพระหลักล้านพิมพ์สังกติหายาก นี่ ถ้าพิมพ์สังกติหายากแล้วเนี้ยฟอร์มพระที่จะเป็นมาล้มแชมป์นะ ต้องเป็นพระบ้านที่เรียกพระหน้าใหม่ของวงการ
170,000 บาทครับ
พี่ฮักบอกใช่ไหมพี่ฮักเทพจริงงงนี้พี่ฮัก ผมบอกให้อ้าว เนี่ย
180,000 บาทครับ 188,000 บาทครับ
ผมพาไปส่องก่อน นี่ ผิวของพระหลักล้าน มันเข้าใจง่าย
195,000 บาทครับ
ผิวของพระหลักล้านมันเข้าใจง่าย ใส่กันไปนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ
299 บาทครับ
นะใส่กันไปนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะไม่ได้พระหรอกครับ ขอบคุณทุกท่านเขาก็เรียกว่าใส่ตาม กำลังทรัพย์ที่ตัวเองมี
210,000 บาทครับ
ผมถามว่าแบบนี้พี่ๆต้อง พี่ๆไม่สามารถซื้อเบนซ์ราคาหลักแสนได้ไม่สามารถซื้อ BM ราคาหลักแสนได้ ไม่สามารถซื้อแลมโบกินี่ราคาหลักแสนได้ก็เช่นกันกับพระนางพญาองค์นี้
230,000 บาทครับ
แต่กำไรอ่ะ มันเป็นกำไรของคนได้ส่อง ได้ใส่ราคาได้ส่องตื่นเต้นประทับใจไหม
อ้าวพี่พิราบ250,000 บาทครับ
นะครับ ตื่นเต้นประทับใจไหม
เดี๋ยวรอรถขานว่าใครได้นะครับเพราะว่าผมเครื่องผมจะแค่ขานที่เดียว
ของขวัญปีใหม่ครับพี่พิล่าเหรอครับ
โอ้ยเนื้อ ต้อง
นะฮะ
เม็ดแรกเขาจะอยู่ในเนื้ออย่างงี้ครับเขาจะไม่ลอยโด่งขึ้นมา
พี่พิล่าปีหน้าจะตามประมูลอีกที
รุนให้อาจารย์ใจดี
ดูให้ผม เอาง่ายๆนะผมจะใจดีหรือไม่ใจดีอะ สำหรับผมนะคุณดูพระก่อนใจเย็น เนี่ย การเก็บพระเครื่องอะ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะ คุณไม่ได้เอาเงิน ไปโยนทิ้งน้ำผมจะพูดคำนี้เสมอ การเช่าพระเครื่อง พระเครื่องเป็นทรัพย์สินสิ่งเดียวที่ ทั่วโลก ไม่มีเหมือนประเทศไทย นะครับ พระเครื่องเป็นทรัพย์สินสิ่งเดียวที่ ทั่วโลกไม่มีเหมือนประเทศไทยเป็น Thailand only
ราคาไป300,000แล้วแอปนี้เห็นคอมเมนต์ไหม
นะ พระเครื่อง เป็นสิ่งเดียวในประเทศเรา ที่ เป็นทรัพย์สินและเป็นของสะสมที่มีคุณสมบัติเฉพาะ คือ มีพุทธคุณ เฉพาะคือประดับบารมีได้ เฉพาะคือมีคนอยากได้ ก็สู้ราคา เฉพาะคือถ้าได้ครอบครองของสวย คนมีไม่สวยเป็น10 องค์ก็สู้คนมีสวยองค์เดียวไม่ได้ นะครับ ผมจะบอกเลย เนี่ย ผมเชื่อว่าพระทุกองค์อ่ะ มีเจ้าของมีคู่บุญ เสี้ยววินาที ที่เราจะตัดสินใจ เช่าหรือไม่เช่า ผมบอกนะซื้อนาฬิกาซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรก็แล้วแต่นะ ไม่เหมือนพระ พระเครื่องเนี่ย ให้เป็นอัยการให้เป็นนายตำรวจนายทหารให้เป็น รัฐมนตรี ก็อยากที่จะมีพระแท้จริงๆ ก็อยากที่จะดูเป็น นะครับ
ผมเคยดูนะของเก๊
นะพระเครื่องแบบนี้สิ่งสำคัญน่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะได้หรือได้ไม่ได้ไปในวันนี้นะฟังผมนะ มันสำคัญว่าคุณนะมีโอกาสเห็นพระแท้เนี่ย แล้วคุณมั่นใจที่จะจำ คุณมั่นใจที่จะศึกษาให้ตัวเองอะ รู้ว่าแท้หรือเก๊เป็นยังไงหรือยังเพราะพูดฟังทั้งชีวิตถ้าไม่มีของแท้ดู ก็ไม่เป็นมีของแท้อยู่ตรงหน้าไม่มีคนบรรยายให้มั่นใจไม่กล้าจำก็ดูไม่เป็น ผมบอกให้นะว่าคนที่ ร่ำรวยกับพระเครื่องใช้คำนี้ก่อนนะ อย่างแรกคือเอาไปใช้พุทธคุณ คนที่เก็บพระยิ่งเก็บยิ่งรวย แปลกไหมคนขายบางทีไม่รวยเท่าคนเก็บนะ สอง นะคนที่ซื้อแพงกว่าชาวบ้านชาวเมืองให้ได้ของแท้ ให้ได้ของสวย คุณนะผมนะ ซื้อยอมซื้อแข่งยอมซื้อแพงกว่าชาวบ้านชาวเมือง ให้ได้แท้และสวย เพราะพระเครื่องแบบนี้ นะสถิติไม่เคยลดคุณค่า มีแต่เพิ่มคุณค่าเศรษฐีมีตังเข้าสู่วงการพระก็อยากได้ของสุดยอดของสุดยอดมีไหมล่ะ ถ้าอยากจะได้ก็ไม่มีก็ต้องสู้ราคา ตัวนักเล่นพระเองนี่นะครับ เขาเรียกว่าพระในฝันต่อแตะต่อแตะวันหนึ่งนานๆไป5 ปี 10 ปีเล่นพระเป็น ไปถามซื้อองค์นี้จากคนนั้นไปตามล่ากลับมาไว้ในครอบครอง เนี่ย ยอมซื้อแพงนะเศรษฐีสมัยก่อนไปเฝ้าหน้างานประกวดเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้ได้ของแท้ให้ได้ของสวย สองคนดูเป็น คนดูเป็น ทำไมเซียนพระที่มีความรู้ดูเป็นจึงรวยเพราะพระแบบนี้ คนไม่รู้และคนไม่มั่นใจเยอะ ประโยคนี้วลีนี้สำคัญนะ คนไม่รู้และคนไม่มั่นใจเยอะมีแท้ในบ้านก็ไม่มั่นใจว่าเป็นของแท้โอ
ครับ
ก็ถูกสวดแกว่งขายตกขายหล่น นึกออกไหมคนไม่มั่นใจเยอะวันนี้ผมจึงบอกว่าทำความเข้าใจ ในคลิปวันนี้ ที่ผมอยากจะบอกอยากให้ทุกคนดูสมเด็จนางพญาเป็น เนี่ยอันนี้ก็พระหลากหลายล้านของประเทศอยู่แล้ว แต่สำหรับผมเนี่ยอยากจะบอกว่า พระเครื่องผมมีไว้แบ่งพรรคพวกเพื่อนฝูงครอบครัวของผมสำคัญไม่สำคัญเนื้อย่างสิงคโปร์อร่อยนะพี่ปิราช ถ้าโอเคมา3ตัว นะ ถ้าโอเคมา3ตัวเนื้อย่างสิงคโปร์อร่อย นะครับ รายชื่อพี่จะขึ้นทำเนียบ นะ เสี้ยววินาทีในการตัดสินใจ โอหยิบบ้านกลางมาเทียบอีกที
องค์นั้นนะ
อย่างแรกนะ พระอายุ500 ปีขึ้นเนื้อดิน นี่ผิวแบบนี้จะแห้งเป็นชั้นแบบนี้ บ้านกลางพายคู่เล็ก ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้
ดูแลของเก๊จะเหมือนโปรยข้างบนนะเขาจะไม่โผล่มาแร่นั้นเลย
จะดูอันไหนก็เหมือนกัน นี่พี่ปิราชโอเค3โอเค นะครับเนื้อย่างสิงคโปร์อร่อยเนี่ยพี่ปิราชดู เพื่อนๆดูไปด้วยนะเอาอีกองค์นึงมาโอ คลิปวันนี้ ถ้าไม่มี พระนางพญาองค์นี้ ไม่เกิดคลิปนี้ ไม่เกิดคลิปนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ชนิดที่เรียกว่า นะ เนื้อดิน ที่ไม่ได้นะเป็นร้อยเป็น200 ปีขึ้นไปอ่ะ เข้าพวกเขาไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่จะบอกวันนี้ ของขวัญปีใหม่พี่พิราชเนี่ย ประกันแท้ตลอดชีวิต เป็นองค์ดาราในคลิปวันนี้ นะแล้วผมอยากจะบอกเลยว่าเงินทองไม่ได้สำคัญ นะสำคัญคือความสุข สำคัญคือความรู้ ที่คนมาดูไลฟ์สันขวานเนี่ย พระองค์หนึ่งอ่ะพี่พิราชได้พระผมได้ตังค์ อีก200-300 คนได้อะไร ผมจะเอาพระแบบเนี้ย ไปขายที่ไหนก็ได้ตังค์ แต่ที่ผมพยายามเอาเข้ามาหน้าไลฟ์เนี่ย พูดบรรยายเนี่ย ผมต้องการให้คนที่ดูไลฟ์ผมอะ ดูนางพญาเป็น เพราะโอกาสที่จะมีนางพญาแท้ๆและสวยสมบูรณ์เต็มฟอร์มแบบนี้มาให้ดูเนี่ย มันยาก ฟังแทบตายไม่มีของให้ดูรู้เรื่องไหม มีของให้ดูไม่มีคนมาบรรยายกล้าจำไหมว่าแท้ วันนี้ผมอยากให้ทุกคนดูพระเป็น ครับพี่พิราชนี่ ก็พี่พิราชอะทุกเทศกาล ขับรถเบนซ์มาบ้านผม ความคิดถึงกัน ไปไหนมาก็แวะมาหา เอาพระมาเปิดมาโชว์มาคุยแล้วผมกล้าพูดวันนี้เลยนะพี่พิราชองค์เนี้ย พี่ก็รู้ว่า พระแพงกว่านี้มาก แต่ผมไม่เคยสนใจเลย ผมไม่เคยสนใจเรื่องราคา ผมสนใจว่าวันนี้แฟนเพจผมได้ดูนางพญา แฟนเพจผมได้ดูนางพญาแท้ๆอ้าวคอมเมนต์หน่อย ผมส่อง ผมได้ตังค์ผมไม่ต้องส่องก็ได้ เหมือนได้ซื้อ แลมโบกินี่คันละล้าน เหมือนได้ซื้อเบนซ์ คันละ 5-6 แสน ครับพี่พิล่านะนี่
แล้วก็ซื้อของขวัญให้ตัวเอง
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ที่จะมีพระสมเด็จนางพญาพิมพ์สังคติเป็นพิมพ์ที่หายากที่สุด หายากกว่าเข่าตรงเข่าโค้งคนจึงไม่ค่อยรู้ โหแล้วกล้องนี่แปลกอย่างนะโอ
อืม
จะชัด
ตอนขายแล้ว
ตอนปิดไปแล้ว
อืม
กล้องรายการผมจะชัดตอนปิดไปแล้ว นะ ชื่นชอบรายนี้ นะที่แสดงความยินดี ชื่นชอบรายนี้กด999เป็นกำลังใจไว้ให้กัน องค์นี้ต้องตัดตลับพี่พิราชยังเหลือตังตัดตลับล้อมเพชรด้วย เห็นไหมผิวก็จะเหมือนบ้านกลางเหมือนบางกระทิง ใช่นางพญาพิโลกครับอันนี้พิมพ์สังกติอันนี้เป็นพิมพ์หายาก นะพี่ชายไทย หายากที่สุดในทุกพิมพ์ นะต้องกล่าวว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่าน นะสวัสดีครับ โอ้ส่องไม่เบื่อเลยโอเนี่ย เดี๋ยวให้ช่างภาพถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับพี่ด้วยนะลูกนะ